อากาศใช้บ่แม่นอากาศทำอะไร
จะหึงไงได้อฮะ นั่นหรือว่ากะ
เมื่อวานเมื่อคืนนี่เนาะ
มันจมบ่
อืม เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาไว้ไปสามนะให้ไง
เด้อเด้อผ่อนเด้อทำบังเด้อ
ผู้ไปตั้งอยู่ทางแจผู้
น่ะ จมบ่
มันหนักแค่นั้นเนาะ
อืม ก่อนจะขึ้นกินหนำ
เอาเอาคืนนะ
อืมมัน
ก่อนจะขึ้นกินข้าวพี่น้องจ๋า เงยน้องหลีก็มาเล่นน้ำแปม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 อยู่โอ้ย
อาบน้ำ
อืม ไปขึ้นกินข้าวไปกินข้าวเช้าพี่น้องจ๋ามาตามเด็กๆ สบายดีพี่น้องเบิดสุขสุคนเนาะสวัสดีจ้ายามเช้าๆพี่น้อง ฝนตกรินทั้งคืนอีกแล้วมันนี่ก็ได้ บรรยากาศที่เที่ยงหน้าหน่อยเฮา ครึ้มแห้งเนาะจ้ะพี่น้อง พยายามเร่งเสียงแล้วแต่ว่าเร่งเร่งแสงแล้วแต่ว่ามันยังครึ้มอยู่ ครึ้มครึ้มนะจ๊ะ คันน้องค่ะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน วันนี้จะมีเมนูอย่างน้อเกิดขึ้นอยู่เที่ยงหน้าหน่อยค่ะ ดูใส่จะเป็นทอดไข่แล้วล่ะพี่น้องจ้ะ กำลังล้างกระทะ จะมีเมนูไข่เจียวจ้าพี่น้อง เจียวไข่ให้เด็กๆกินตัวนี้ เทลงไปเลย เจียวไข่ให้น้องเนยน้องหลีกินพี่น้องครอบครัวเนี่ยใส่พริกจักหน่อยหมากเดียว เมนูง่ายๆพี่น้องแต่อร่อย ไข่เจียว แล้วก็จะมีแกง แกงเห็ดปวกด้วยจ้ะพี่น้อง ก็เป็นแกงตะวันแต่แกงมื้อเช้านี่พี่น้อง กลับด้านมา กำลังเรืองงามเลย วันนี้ไม่ไหม้นะวันนี้ไม่ไหม้เรืองงามแฮะ บ่ดาวก็อยู่ตะกะพอแหละน้องเนยน้องหลีก็อยู่ มันก็เฮ็ดกินคือเก่าเนาะยามเช้าๆนี่ มาก็สิเฮ็ดกินแล้วก็ สวยๆมาก็ขึ้นมากินอยู่เที่ยงหน้ามื้อนี้บ่ได้ดำหน้านะจ๊ะมี ลกกะ อืมหอมแล้วพี่น้อง ทอดไข่เจียวกินกับข้าวเหนียวก็อร่อย จริงๆมีหมูสับก็ใส่หมูสับนะ เรียบร้อยพี่น้องสุกแล้วจ้ามาเด้อกินน้ำกันเด้อมีแกงเห็ดปวก อันนี้จะเป็นแกงเห็ดปวกจ้าพี่น้อง แกงเห็ดปวกสดๆหอมๆเลยจ้า
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี ขึ้นมาแต่โลกากินข้าวเช้าซะก่อนพี่น้องจึงจะลงใหม่ ดอกดาวเรือง ต้นมะฮุงกะล่อนานเป็นหมากกะดอก จะเป็นดอกฟางอยู่ ครึ้มพี่น้องบรรยากาศก็ได้คือจะเห็นโลด ครึ้มครึ้ม โลกาพี่น้องเลยฝนตกแจ๊กๆก็บ่ได้มีน้ำดำดอกพี่น้องถ้าสิจูบน้ำนอง เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำนองก็แป๊บหนึงพี่น้อง จูบน้ำนองดำนี่แหละ ดำแถวนี้แหละพี่น้อง น้องก็ได้หลายได้แหละ ก็ยังบ่ทันเห็น อืมหลายเติบอยู่พี่น้อง นี่เด้น้ำนองก็หลายเติบอยู่
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวเด้อจ้า
สวัสดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีป่าลุง
พี่ต้มเต็มหนาอีกแล้ว
ขาลงไปหัวคุณ
มาเด้อปลาลุงกินแกงเห็ดปวกกับทอดไข่เด้อ
ค่ะที่เอาเอาไข่
มาคิดสามมือ
เลย
สบายดีพี่น้องมาได้กินข้าวเช้าปั้นข้าวเช้า
แกงเห็ด ทอดไข่บ่
เอา นี่ยืดมือ
เห็ดดินหยาบหนอแล้วคนเล่น
ให้มันออกอยู่นะมันเป็น บืดนับกิน
อ่ะ มันปุ
จะใส่กระเทียมไม่เยอะ
ก็ เนี่ยเขา
เอาเขาอีก
แต่กินละ
แกงไฟจู ไม่ได้ก็ขยันครับ ผมเห็นนะ
ต้องห่วงนะ มอมแมม
เรียบหนา
ลุยเป็นลุย
เอาเป็นยังก็เฮ็ด ดอกใหญ่อยู่เด้
นี่จะดอกยาว ขาวขาว
ต้องไปหาบน
อืม มันบาน
บอกมันเข้า
มันหายามจะล่างดอก
โปรแกรมจุกปุ๊บ
อืม
โปรแกรมนะ
สองคนสิบหนึ่ง
เราเนี่ยกับแม่น่ะ กับไปบะ
อืม
จะคน
นับมือ
แต่คน
สามคน
สามสิบสองเป็นเท่าไหร่
สามต้น สามสิบสองแล้ว สามกับสอง แม่เยอะ
ฮะ
เมื่อว่าชามกระจองพยังว่าอยู่
ต้น ว้าย คือเลือบ่
ยังมามาจับคืนนี่เขาก็จะตื่นมา
ค่ะ
แต่มันมาจับคืนก็คืน อย่างจองมันตู้หัว มาจับ
อืม
จับยมออก ใครเนยพอ อีเนยพอจากเบิ่งได้พอ
ให้ให้เห็นยังแมงหมาเลยนะตะกะ
เห็นบ่
มันบอกเลยบอกว่า
มันสาวเนี่ยก็เห็นแมงหมา
เห็นอยู่ใช่
แปะ
กินได้อยู่บ่แม่นมา
เขาจีกิน
ก็ขัวกินตั้งแต่
อืมยังไม่
หัวจะกันบ่
แต่มันอยากอุ๊บเนาะ
เอ้ยอันนี้กะกะ
น้ำมันไข่
มันแสบมันแสบ
ไม่เคยกิน
ขนาดแมงเงาแมงอะไรเด้ยังบ่เคยกิน เคยบ่จ้ะ
แม่งงามตัวหาบาทเขาไปคนกินเนาะขาย ตัวหาดูตัวสิบก่อน
ยังเมา
สามบาท
คนฉะนั้นเลย
มันจะกระจันไปขายเลย
แล้วก็จะตัวละบาท ก็คือไว้หน่อยๆนี่ <laughs> ไปไปมา
เรียกหนามันยองอยู่
คือหายหน่อย
เอา
คือมาก มันหนาก็คือกัน
ให้ชอบ
มันน่ะ
แม่มันก็จะนี่ยังหน่อย
มันถามลูก
จำทำ
นี่นี่นี่
อืมมา ก็นั่นนี่แหละจะยังหน่อยก็ได้ มันแต่แอบไปกินต้มขนม
เอานมมาจาก จุ๊บพ่อมา
น้องมั้ย มันขึ้นเหมือนชน
นอนเผาก้นอยู่
พูดอยู่มันจะได้กินอยู่แล้วนะ
ลูกเด้
ดูจาก
ลูกหาเลย ไม่อยากบ่ถอด
แซ่บบ่
อยากกิน หื
บอกมา ยังก็น่านะคนแล้วว่าบ่มี
อืม
มันเป็นหยัง
หนังกระเทียม
กระเทียมที่
พริกที่โบราณนี่กันเนาะ
ยำมักพริกว่ากระเทียมโอ้
ก็เรื่องเราติดเขาได้ ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวเลยโอ้ย โอ้ย
หนังบักพริก
ไม่ไหวเลยว่ะ
กินต้มมาเต็มหูยังไม่ไหวเลยโอ้ย
ผู้ชาย
อืมคือใหญ่ได้ไง
จ้ะเลยจักวีบัด
ผลคือบ่เชิงจะหมดยังจะวี จะประกอบคือไปไหวนะ มันไปจะห้องน้ำแล้วมันชุกแล้วไป
เฮ็ดบ่เหียน
กิน อ้าว ไอ้ที่จะกินก็คู่กันก็ใหม่ครึ่ง แต่กระสอบคือ
ไป
นี่หนูบอก มันต้องเป่ามันเลยพี่น้อง บ่ได้จ้อยใหญ่เนาะ เอาแบบแช่ตู้เย็นไว้เลย
เมื่อกราบ
ไปได้กินแล้ว
ให้บอกกล้วย
พอแล้ว อยู่ตู้หัว
อืม เรียนกับแม่ สวัสดีพี่น้อง อืมถ่ายมาเด้อนี่เด้อ
บ่
ให้จำหนึ่ง ให้กินหมูสีดาดิสิ
เอา
มันมาแต่แห้งก่อนบ่
มาเห็นเลยเด้อ
ลาเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่มาน่ะ
อื้อหือ
บายบายปะลุง
บ๊ายบายปะลุงเอ้ย
สวัสดีป่าลุง
สบายดีเด้อจ้ะพี่น้อง
สวัสดีป่าลุง